สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปตลาด ขับรถไปหาดูซื้ออะไรกินนะ เผื่อจะได้ของแปลกของ ปลาแม่น้ำปลาอะไรมากินมั้งเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ไปกันค่ะ วันนี้เราจะพาไป หาอะไรกินหาซื้ออะไรที่ตลาดเนาะ นี่กำลังขับรถออกจากบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าจะได้อะไรมาบ้างบรรยากาศยามเย็นแบบนี้นะครับ กำลังขับรถออกไปนะครับ บรรยากาศยามเย็นแสงฟ้าสีทองนะครับ ท้องไร่ท้องนานะครับ พาชมบรรยากาศด้วยนะครับ ท้องไร่ท้องนาเนาะ ต่างจังหวัดของเรา ไร่นา แถบ บ้านเรือนนะครับ จะพาไปดูบรรยากาศด้วยเนาะ ขับรถไปตลาดกันเนาะ ไปดูตลาดกัน ดูซิว่ามาเย็นขนาดนี้จะได้อะไร <laughs> ลองไปดูเนาะ ไกลอยู่นะ หลายกิโลอยู่นะ ขับรถมา นี่ก็พบค่ำแล้วเนาะ พาดูบ้านเรือนแถว แถบนี้ดูบ้างเนาะ อยู่กันอย่างนี้เนี่ยห่างๆ อยู่กันแบบห่างๆ บ้านเรือนก็จะห่างๆนะครับ ไม่ได้ หนาแน่นมากนะครับ ลองฟัง บ้านเรือนก็ไม่ได้หนาแน่นอะไร มาแถบ ชานเมืองแล้วเนาะ พาชมวิวไปด้วย พาไปดูว่า ตลาดจะได้อะไร ตลาดจะมีอะไรขายมั้ง ถือกล้องไปด้วยนะครับ <laughs> เนื่องจากที่ยึดมัน ติดไม่อยู่ ขอชมท้องไร่ท้องนา ยามเย็น บรรยากาศท้องทุ่ง ชนบทบ้านเรา บ้านเราก็จะภูเขาล้อมรอบเลยนะครับ ภูเขาล้อมรอบเลย ล้อมรอบป่าดงพงไพร อยู่บ้านเราแสนสุขใจ นะครับ อยู่บ้านเราแสนสุขใจเนาะ ที่ใดมีตลาดที่นั่นมีของกิน <laughs> ให้ท่องจำไว้เด้อ ที่ใดมีตลาดที่นั่นมีของกิน เราก็จะไปตลาดไงไปหาของกิน แต่จะเป็นตลาดชนบทนะ ตลาดแบบแถวชานเมืองเนี่ยเนาะ นอกๆต่างเมืองต่างบ้าน เพื่อจะได้ ของกินแปลกๆใหม่ๆเนาะของป่าของแม่น้ำอะไรพวกนี้เนาะ หาซื้อของ ป่าของแม่น้ำกิน เมือง ก็อยู่กันเนาะ นะครับอาจจะมีเสียงลมด้วยนะครับ เพราะว่าเปิดกระจกเนาะ สวัสดีครับวันนี้มาเราก็ มาถึงตลาดแล้วนะเดี๋ยวเราลองไปเดินดูตลาดว่าวันนี้เราจะพาไปเที่ยวชมดูว่า จะมาซื้อของกินนะครับจะได้อะไรกินบ้างเดี๋ยวเราไปเดิน ดูกันเลย จะได้อะไรกินบ้างเนาะ เอาไปดูสิ ลองไปดูตลาดสดกันดูนะครับว่า จะมีอะไรกินบ้าง มีหลายอย่าง เดี๋ยวเราค่อยไป ตัดเสียงเอาเนาะ บรรยากาศ ลองเดินเข้าไปดูเลย ลองเดินเข้าไปดูเลย ด้านนี้ก็จะเป็น อะไรลองไปดูซิ
ใจเย็น
เป็นพวก
นิดเดียว
หมูต้มนะครับ
ต้มแซ่บเนื้อเหลือถุงเดียวนะจ๊ะ
แซ่บเนื้อถุงใหญ่ๆเนื้อหมูด้านโน้นฮะ
อันนี้เป็นหมูหรือเนื้อครับ
หมู30เนื้อ50แต่มันเยอะ
เอา รับชิ้นหนึ่งรับถุงหนึ่งครับ
ค่ะค่ะ
อันนี้เราก็ได้ มีเครื่องในด้วยมีหมูต้มเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรารับถุงนี้ก็แล้วกัน50เอาขมๆด้วยนะครับ
ใส่ถุงใหญ่ ขนมขายขนมแป๊บ ขายขนมแป๊บ แป๊บนึงนะครับ แป๊บเดียวเดี๋ยวแม่ค้าใส่เอง นี่หั่นไอ้ต้องหั่นด้วยไหมครับ
พอไหมคะพี่
ใส่อีกก็ได้ถ้ามีก็ใส่ไปเลยครับจะได้ชอบขมๆครับ
นี่
ครับ
นี่70นะครับ อ๋ออันนั้น ร้านเดียวกัน เดี๋ยวแม่ค้าไปแป๊บเดียว
ร้านเดียวกันจ้า
อันนี้70นะ ใช่ไหมฮะใช่ชิ้นนี้ป่ะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ได้เอาเหรอ อ๋อ
เขา
<chuckles>
เห็นยืนอยู่นี่ก็ว่าถามเจ้านี้อยู่ก็
ไปต่อ เดี๋ยวไปต่อ ไปเดินดูซิได้อะไรบ้างคืออะไรอ่ะ มันสวยงามมากโอ้ยนั่นเป็นทุเรียน อะไรอ่ะ ทุเรียนอะไรอ่ะ ทุเรียนอะไรครับ
ทุเรียนชุมพรค่ะทุเรียนใต้
ยังมีอยู่เหรอ
ทุเรียนใต้จะมีหน้านี้ค่ะไม่ชนทุเรียนค่ะ
เหรอ อืมอันนี้อะไร
ข้าวเหนียวทุเรียนจะ 25 บาทจ้ะ
เอออย่างนี้ดีกว่า ลองสัก หนึ่งถุง
25
ครับเกิดมางี้
พี่จ๋าทุเรียนดูเนื้อจากไหนได้นะ
เนื้อเยอะไหมครับ
เนื้อเยอะเนื้อ
ทุเรียน ยังมีอยู่เนาะทุเรียน
เชิญค่ะขอโทษค่ะ
ทุเรียนที่ไหนนะครับ
ทุเรียนชุมพรค่ะทุเรียนใต้
อ๋อทุเรียนชุมพร ทุเรียนใต้ก็ยังมีขายอยู่นะครับ
จะมีคนละเดือนกับของจันทร์
อ๋อเป็นเหมือนนอกฤดูอย่างเงี้ยเนาะ
ของจันทร์ ใช่ค่ะจะมีแต่ว่าของใต้ก็คือจะมีหน้านี้
อ๋อ อ๋อครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดินดูตลาด นี่เป็นลูกชิ้นโอ้ ได้สองอย่างแล้วนะ อะไรอีกดีอันนี้อะไรครับ
เป็นห่อหมกไข่ปลากับเครื่องในไก่ค่ะ
ห่อหมกไข่ปลา เอาสองห่อแล้วกันนะ ไข่ปลานะไข่ปลาสองอัน
ค่ะไข่ปลา
เป็นไข่ปลา ห่อหมกไข่ปลา
ใส่ใบแมงลัก
ใส่แมงลักหอมๆเนาะ
ใส่ต้นหอมค่ะ
40 บาท
ขอบคุณค่ะ
เป็นอันนี้เป็นห่อหมกไข่ปลานะครับ
อันนี้เครื่องในไก่
เครื่องในไก่นะ จะไปต่อ
เครื่องในไก่ล้วนๆไม่มีเลือดนะคะ
ครับขอบคุณครับ อันนี้เป็นผักเนาะ ผักเราก็มีแล้วเนาะผักที่บ้าน เดินดู มีคนที่เด็กของชอบด้วยเอา ลองดู ผัก ดูพริกแกงนะครับ เอ๊ะเราไปทำอะไรกินดีเนาะ ผักสดๆนะครับ มาขายของอยู่ที่นี่เหรอ
เออมาตั้ง5 ปีแล้วก่อนนะร้านอยู่ตรงนี้
ไหนอยู่ไหนเออ
มาอะไรยะ
นี่มันหยุดไง
เหรอโอ้มาเที่ยว
กลับมาหาซื้อกับข้าวไปกิน
ได้อะไรบ้างเหรอ
ได้ต้มได้ รอบนี้ ทำไมมาทักไม่เห็นกำลังเดิน ถ่ายคลิปอยู่ใช่ขายดีไหมล่ะ
เหรอ ขายดีหมดแล้วพี่อะ
ครับ มาขายอยู่ตลาดนี้แล้วเนาะ
จ้ามาขายตลาดนี้
ครับ พาเดินชมนะ นี่จะเป็นฟักทองนะครับ มัน อันไหนครับอะไรอีกดี อะไรอีกดีได้ หนึ่งสอง ได้สองอย่างเลย ตอนนี้มันเย็นแล้วเขาก็จะเก็บกันไปบ้างแล้วเนาะ ที่ไหนอีกดีเนาะอะไร เป็น เป็นหน้าน้อง ไปเดินดูตรงไหน เราไปเดินดูเผื่อเราได้อะไรไปนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะไม่ได้ใหญ่อะไรมาก นี่เป็นพวกเห็ด พวกเห็ดต่างๆ ขนม เราเดินดูทางนี้ เขาเล่นเกมกัน คลิกเกม หาอะไรอีก ไม่ได้อะไรเลยได้ข้าวเหนียวมีขายไหม หาซื้อข้าวเหนียวไปกินดีกว่า อืมข้าวปลาเขาก็ไม่มีเลย ได้แค่ กับข้าวไปกินนะครับได้ต้มแซ่บแล้วก็เป็นหมกไข่ปลานะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ เดินมาตลาด หาซื้ออะไรกิน บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วบ๊ายบาย